ลมแฮงเนาะ กินข้าวเถอะ
ไปครับ เงียบแล้ว
เงียบเนาะ เงียบทั้งเสียงคนทั้งเสียงแมงเลยนะ
โอ้ลมแห้ง แมงเลยฮ้องบ่ได้ แมงฮ้องบ่ได้ตีปีกบ่ได้
ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ
วันนี้ก็มาเฝ้าไร่มันสำปะหลังเหมือนเดิมครับ
เพราะว่าพี่นายบอกว่าช้างพ่อใหญ่เข้าค่ะ เพราะว่าพี่นายมาเปิดไฟหมุน
<laughs>
ถ้าไม่ได้มานอนเฝ้าก็มาเปิดไฟหมุน แต่วันนี้มานอนเฝ้า เพราะว่ามีช้างพ่อใหญ่ลง
ระหว่างทางขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ยังเห็นร่องรอยช้างเลย
ใช่ เต็มเลยค่ะ แบบ
คืนนี้มีโอกาสเจอแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ช้างพ่อใหญ่
อ่ะคือหง
เอาก็ร่องรอยเดินมาหอดปานนี้แล้ว
เอ้าแสดงว่าเขาย่างมาแล้วก็แอบอยู่ในป่าบ่
เออ เออ
อ๋อ
ก็ห้อยเข้ามา
อ๋อห้อยมา
อืม
แอบอยู่ป่าตอนกลางคืนก็จะเตรียมออกจั่งซี้เหรอ
เขาเดินมาแล้ว
ถ้ารู้ว่าเราอยู่ก็อาจจะไม่มา แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่มีคนอยู่แบบว่าไม่ได้ยินเสียงคนไม่ได้กลิ่นเห็นแต่ไฟหมุนแวบๆก็จะเดินมาดูอยู่ ถ้าเรามามันก็จะดีกว่าเราเปิดไฟหมุน
โอ้เปิดไฟหมุนไวบางเที่ยงครับ
อันบ่
อืม
ช่วงนี้รจนาจะได้เมนูแกงหน่อไม้ เมนูหน่อไม้ เพราะว่าอยู่หลังสวนหน่อไม้มันออกค่ะ ใส่เห็ดขมด้วยนิดนึง ใส่ชะอม ใส่หมูสามชั้นค่ะ
ตั้งเห็ดขมเลย
เห็ดขม
อืมเห็ดขมมาครับทุกๆท่านกินข้าวด้วยกันครับ
มาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ แบบ
หน่อไม้มันยังก็คือยังกับข้าวยอดมะพร้าว
กิมซุงเหรอกิมซุงที่ปลูกไว้สองปีที่แล้วที่เสียบไว้ตอนใครที่ดูคลิปแรกๆก็จะจำได้อยู่มันเล็ก ตอนนี้โตมากเลยค่ะ
สองปีแล้วสองสามปีแล้ว
สองปีด้วยจะไปใช้ไฟหรอบอก
อืมจะเปิดไฟหมุนก่อนค่ำแล้ว
มาค่ะ กินเม็ดมะม่วงกับรจนาค่ะ พี่นายไปเปิดไฟหมุนค่ะ มันเริ่มจะค่ำแล้วค่ะ เต ตั้งเวลาอัตโนมัติว่าติ
โอ้มันเหมือนมันก็เปิด
อืม
มันแจกกันไหนอยู่แล้ว
มืดแล้วค่ะ เอากล่องอินฟราเรดมาด้วย
เอามาตัวเนาะ
กางมุ้งก่อนค่ะ โอ้
จะมาทางนี้แหละคืนนี้เนี่ย
ห่วย คือหู
เพราะว่ามันเป็นมาหลายวันแล้ว เสียงอยู่ในหมู่บ้านเสียงจุดกันหลายวันแล้ว
เนาะ อ๋อ มื้อที่เรามานอนมื้อนั้นก็บ่มาเนาะ
อืม นั่นแหละ
อ่ากางมุ้งเสร็จแล้ว
นอนก่อนนะ เมื่อกี้ผมเอากล้องอินฟราเรด ส่องดูครับ ส่องดูรอบๆบริเวณไร่มันสำปะหลัง ปรากฏว่าไปเจอช้างครับ แต่ไม่รู้ครับว่าช้างพ่อใหญ่เจ้าตัวไหน กำลังเดินมาครับ รจนาก็น่าจะหลับแล้ว เดี๋ยวผมเอากล้องอินฟราเรดส่องให้ดูอีกทีนึงครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้บันทึกบันทึกภาพเอาไว้ เริ่มมาใกล้แล้วครับ ยังไงผมต้องไล่แล้วครับนี่ มาใกล้แล้ว เหมือนมีงาทั้งสองงาเลยครับ สร้างสร้าง สร้างพ่อใหญ่มาเบิ้งมัน เออมาใกล้แล้ว เดี๋ยวให้รจนามาส่องดูด้วย มาเปิดมุ้งออกมาเบิ้ง นี่ยางมาไกลปลามันแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ไม่น่าจะใช่พ่อใหญ่รถถังครับ มาแล้วออกมาเบิ้งลูก จะได้ไล่เราเนี่ย จะได้ส่องไฟใส่เราเนี่ยออกมาแล้ว จีไก่หอดปลามันเอาแล้วนี่ เดี๋ยวจะเอาไฟส่อง ถ้าบ่ตื่นก็ต้องจุดลูกบอลละ อุ้ยงา มีงาทั้งสองข้างเลย ไม่รู้ตัวไหน
ปิดไฟเลย
เดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนครับ
เลยฮือ อยู่ไกลด้วยเห็นชัดด้วยไอ้นายนั่นย่างหนีแล้วบ่
เออไปแล้ว
ได้ได้ไอ้นายส่องเบิ่งตัวเพิ่น
นี่แหละส่องไฟอยู่นี่ เห็นบ่
เห็นเห็นอย่างชัดเลย
บ่ซูมมาไกลได้เลยบ่
เดี๋ยวซูมอีกก่อน
อืม
เออเนี่ย
มีงาทั้งสองข้างเลยไม่ใช่พ่อใหญ่รถถังครับไม่รู้ตัวไหน
บ่เคยเห็นตัวนี้เลยติ
บ่
นี่ชัดแล้วนี่
ไม่กลัวไฟหมุนด้วยซ้ำครับ เดินเข้าป่าไปฝั่งทางโน้นแล้วครับ
เขาเปิดไฟไล่ก็เลยย่างไป
อืม ที่แรกก็เดินมานี่แหละเดินดิ่งมาจะเข้าป่ามันนี่แหละ
เออไอ้นายส่องตัวเพิ่นนั่นแหละ
อืม
เห็นชัดเลย เขาเปิดไฟใส่เราก็หนี
อืม
ไล่ง่ายอยู่ ไปแล้วไปแล้ว
ไม่รู้ตัวไหน พออย่ารถถัง แบบตรงขาหน้า แกจะใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
บังละติ
เออ ไปบังป่าตรงนั้นเห็นตะดาบมัน
เข้าป่าแล้ว อย่าบอกนะว่าจะจอดอยู่ตรงนั้น
ไปแล้วนะเข้าไปแล้ว
อ่า
ไปแล้ว อืม ขนาดเปิดไฟหมุนไฟกระพริบเอาไว้ เหมือนจะมาทำท่าทำท่าดู แต่ก็เดินเดินหยุดหยุดนั่นแหละไม่กล้าเข้ามา
อืม จะมากินมัน
อืม มันก็ โอ้ยหัวยังเล็กอยู่เลย นะเข้าป่าแล้ว
โอ้คืนนี้รจนา เห็นช้างชัดเลยค่ะคลิปนี้
ไป ไปนอนต่อ
โอเค
เดี๋ยวเราฟังเสียงดูอีก
เดี๋ยวรอเฝ้า
เผื่อมาอีก
รอเฝ้าต่ออีกค่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวรจนาขอ เข้านอนต่อก่อนค่ะ เหมือนเมื่อกี้ช้างพ่อใหญ่จะเดินออกมาอีกค่ะพี่นายก็เลย เดินลงไปไล่ค่ะ แล้วก็ไปจุดลูกบอลใส่ค่ะไล่ให้เข้าป่าไปค่ะ ไม่งั้นก็จะมากินมันค่ะ อันนี้ไฟพี่นายนะคะที่เดินแวบๆอยู่เนี่ย ลงไปไล่ช้างลงไปจุดลูกบอลไล่ช้างค่ะเมื่อกี้ เพราะว่าถ้าเราแค่ส่องไฟใส่เฉยๆเหมือนเหมือนแบบ ไม่กลัวไม่ตกใจ พอเราส่องไฟใส่ก็เดินเข้าป่า เดี๋ยวก็ออกมาคืนค่ะแบบนี้ค่ะเมื่อกี้พี่นายลงไปจุดลูกบอล รจนา ไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะคะ ส่วนไฟหมุนก็จะ เป็นสีๆแล้วก็กระพริบกระพริบ แล้วก็อันนี้ไฟคนค่ะไฟไฟหัวแบต โอเคค่ะพี่นายกลับมากระท่อมแล้วค่ะ
เท่านี้ฉลาดว่ะ บ่ย้านไฟด้วยซ้ำ แต่ย้านไฟไฟเฮาส่อง
อืม
แต่ว่าไฟที่เฮานี่ไว้รู้ว่าบ่แม่นไฟคน ถ้าไฟถ้าเฮาส่องสิรู้ เชื่อ
เงียบเนาะ
อืม
ปกติถ้าเป็นพ่อใหญ่รถถังนี่เคิมคามเคิมคามหักเข้าไปอย่างดัง
โอ้ หัก ไม้หักต้นไม้โคมคามโคมคามเลยเหรอ
อืม
ตัวใหญ่เลย
เด้อ
เออ
ขนาดเราอยู่ไกลไกลก็ยังรู้สึกว่าตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าพญารถถังอีกเนี่ย
เอาบ่แม่นรอยขาที่มากินมันเรานี่รอยขาเดียวกันบ่
อาจจะเรียนอ่ะ
ปะเข้านอน
นอนต่อ
ส่องไฟใส่ยัง
ยังยัง
อืม อื้อหือ ใส่ตัว โอ้ย มาไกลโพด
ไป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 
คือมา
เฮ้ย
คือมาใกล้เราแท้
เออ ไปไปฟ้าไปเลย มาไกลเกินไปแล้ว เอ๊ะ ยามแล้วยามแล้ว <laughs>
ออกมาทางพี้เฉย ไล่ไป
เออ
ทางพู้นทะลุมาทางพี้
ยามแล้วยามแล้ว พ่อใหญ่รถถังบ่ได้ไล่ยากปานนี้เด้อ พ่อใหญ่รถถังนี่ ไปไปมันยังไม่มีหัวเลย ไปไปหากินทางอื่นก่อน
อืม
ไล่ทางนู่นโผล่ทางนี่ บ้า
อืม
<laughs> อยู่ในอันนั้นก็มีเออลืมไป
เฮ็ดใด
ลูกบอล <laughs> หรือลูกเดียว
อยู่บ้านติ แต่อยู่นี่เบิดแล้วติ
อยู่ในกระเป๋า
อืม สองรอบ สามรอบค่ะ
สามรอบแล้ว
ขนาดจุดลูกบอลไล่ยังมาอีกเลยค่ะ ตัวนี้ดื้อมากเลย
ไม่ใช่พ่อใหญ่รถถัง รอบที่สองนี่มาถึงป่ามันแล้วก็เลยไม่ได้ถ่าย <laughs> แบบ มันจุจะเกินไป
คือดื้อแท้
ถ่ายไม่ได้
มึนเนาะ
ถ่ายไม่ทัน ต้องไปไล่ก่อน
มึนอยู่เดะเนาะ
อืมรอบนี้นี่มาอยู่ตรงนี้เลย
มาอยู่ตรงหัวบ่อนเลยค่ะ อยู่ตรง ฝั่งหัวที่นอนเลยค่ะ อยู่ข้างป่า อยู่ใกล้มากเลยค่ะ
อืมนอนนอนอยู่เอ๊ะก็ว่าได้ยินเสียง ยินเสียงเหมือนเหมือนอะไรหายใจน่ะ ฟึดฟึดฟึดอยู่นะ
เพิ่นคือมาอยู่ใกล้เรา
มันมันหายใจเบาๆอ่ะ
เพิ่นคือมาทางนี้ เพิ่นรู้
ก็มาแอบดูแล้ว
รู้ว่าคนอยู่นี่
จีวนมากินเนี่ยจีวนมากินแปลงนี่ได้ทีนี่
อา
เนี่ยแปลงแปลงผุนเฮา เฮาไล่แล้วเนาะนี่แปลงติดทางนี่จีวนมาตรงนี้เลย
อา อืม
วนมาตรงนี้เลยมา มาจอบเบิ่งว่าเฮาหลับยังสินะ เนี่ยตัวตัวที่เคยกินนี่แหละนี่
อืม
ที่มากินตรงนี้แหละมากินอยู่ที่เฮาที่เฮาถอนออกไปนี่แหละ
อืม
มาแอบกิน มาเบิ่งเฮาหลับยังติ
ตัวที่มันลุย ที่เละ ๆ อะค่ะ ที่เป็นรอยเท้า สอง ตัวอะเนาะตัวเนี้ยตัวใหญ่
อืมนั่นแหละ
พี่นายบอกตัวใหญ่มาก
ที่มาแอบกินตอนเฮายังบ่ทันถอนมันออก ที่ว่ามันเหลืองานสองงานนี่นะ
อืม มึนมากเลย <chuckles>
โอ้ย แล้วก็เดินเงียบด้วย เวลาไล่ เข้าป่าแล้วไม่หักไม้หักอะไรใส่เลย ปกตินี่ตัวอื่นนี่เข้าป่าปุ๊บต้องหักไม้แล้วอันนี้ไม่หักเลย
ไม่หักแน่ เดี๋ยว เดี๋ยวมาใหม่ไง โอเคค่ะ รอบที่สาม
จะมีรอบที่สี่ไหม
เดี๋ยวรอดูกันอีกค่ะ
ลูกบอลหมดแล้ว ลูกบอลในกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวมาออกมาออก
เดี๋ยว รจนาก็ขอนอนต่อก่อนค่ะ คืนนี้แบบ โอ้โฮ ไม่ได้หลับได้นอนเลยพี่นาย สาม รอบแล้วค่ะ
รอบแรกเราไม่ได้ไล่เราส่องไฟใส่เฉยๆอืม
ใช่ ๆ ๆลืมไป
เหลือกี่ลูกลูกบอลตัวอยู่ในกระเป๋าเหลือสามลูก เป็นสี่ลูกเอ้า ยังพอได้ไล่อยู่
อืม อา โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูอีกค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าเช่นกันครับ เมื่อคืนก็ระทึกเลยเนาะ
<chuckles> ตรงไหนไอ้นายชี้จุด
นี่สร้างเพิ่นมาตรงนี้แหละบ่ไกลซ้ำ
ประมาณร้อยเมตรบ่ ห้าสิบเมตร
อีบ่ถึงห้าสิบเมตรนี่แหละ
<chuckles> กระชั้นชิดแบบ
เออ
มายืนแอบเบิ่งเราแต่หึงดุ
มาตั้งสามรอบอ่ะ
มารอฟังเสียงเรานอนหลับยังจะได้หลอยไปกินมัน
อืม รอบที่สามนี่มาอยู่ตรงนี้เลย
ตรงหัวที่นอนเลย
ประมาณตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนนี่แหละ รอบที่สองก็นู้นอยู่หัวสวนพุ่นแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
อา บ่ได้ถ่ายตอนจูด
มา
แต่ว่าอูถ่ายทันตอนไอ้นายย่างไปส่องไฟอยู่
บ่
อา แต่ว่ารอบสุดท้ายนี่ล่ะมาตรงหัวกระท่อมนี่ล่ะ
เออ ไม่รู้ตัวไหนเนาะช้างพ่อใหญ่ตัวนี้ ไม่ใช่พ่อใหญ่รถถัง พ่อใหญ่รถถังงาหักอันนี้ไม่มีงาทั้งสองงาเลย ไอ้หมูหมูก็มานี่เลย
เอาติ ใส่
ไม่รู้หมูแอบมาตัวไหน
โอ้นั่นเด้มองดูทีแล้วคือจั่งพรวนดินนี่
นี่ดิเห็นรอย เออ
เอามาอยู่ใกล้กระท่อมคักแท้
ยังวะ
ไอ้นายไปไส
ไปปิดไฟหมุน
อ๋อ เดี๋ยวอูจะพาเขาไปเบิ่งฮอยหมู ใช่หม้องใด <laughs> สองหม้องฮอยหมูดุด เดี๋ยวรจนาจะพาไปดูรอยหมูดุด จะไปดูรอยเท้าเขาด้วย โอ้ ดุดเยอะเลยค่ะ
ไปดุดตรงหน้า ไปดุดพูด เต็มเลยพูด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  นี่มันดุด
ปิดไฟหมุนค่ะ อากาศตอนเช้าๆดีมากเลยค่ะ ตัวแม่ตินั่น
ตัวน้อยตัวผู้ด้วยเนี่ย
ติ
อืม กำลังกำลังเตะนม
อ่ากำลังเป็นวัยรุ่น
เออกำลังเป็นวัยรุ่นรุ่นอังเปาออมแอมเลยแหละ
<laughs> มาไกลเนาะ
เออว่าญาติมาเต็มนี่แหละครับทั้งเทียขี่รถเข้ามา ยี่สิบกว่าโตก็มี
เมื่อกี้ทายไปท่านเสียงนก
บ่ทันเตะ
เมื่อกี้ฮ้องเจี๊ยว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 อยู่ตรงป่าเต็มเลย
เออ นกแซงแซว หรือว่านกหางปลาเนี่ยแหละ
พูดถึงเมื่อคืนนี่เนาะขนาดเฮาอยู่หน่อยนะเนาะ
อืม
เคยเห็นช้างแบบว่าบ่ย้านคนเลย เหมือนเป็นช้าง
ช้างตัวนี้เป็นช้างที่ขี้แอบ
ฮะ
ก็ที่เฮาตอนเฮาที่เฮาจงเอาไว้ตรงนี้เด้จากงานสองงานนี่เด้ที่เขา ลอยมาถอนแล้วก็เอาขึ้นไปกินอยู่เทิงทางนั่นแหละ
แต่อีกตัวนึงไป
มันจะเป็นตัวเดียวกันนี่แหละ
มาคู่กันเลย
เออ มา
ไปก็มาคู่กันอีกเลย
มาแต่ว่าเขาแต่รอบนี้เขามาตัวเดียว คู่เขาอาจจะไปหากินทางอื่น
ไป เดินทาง
ไปไก่ตัวนั้น
ไปเบิ่งหมูป่า ไอ้นายมาสี่ห้อยตีนหมูป่าให้เบิ่งแหน่ อูแนมบ่ค่อยออกดอก โอ้โหห้อยโกย คือแบบว่าชัดเจน
อันนี้ห้อยงัวเนี่ยห้อยตีนใหญ่ๆนี่บ่แม่นห้อยตีนหมูป่าเด้
นี่ห้อยดุด <laughs>
วัวชาวบ้านครับหลุดมา นี่นี่ นี่ห้อยตีนหมู
เอ้ยนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่
เออนั่นแหละ นี่เด็กชัดไปทางคุณชัดเนี่ย นั่นข้างหลัง
อ๋อ
นี่สองโตอันนี้ตัวใหญ่
นี่
อันนั้นตัวน้อย อันนี้ห้อยใหญ่เลย
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
ตรงนี้เห็นสองห้อยสองโต
ย่างหูเลยว่าย่างไปทางไหนแน่เต็มเลย
อืมนี่เด็กห้อย
นี่
กินมันเลี่ยมันมันกำลังเน่าอ่ะมันมาหากิน
อืมเมื่อคืนเลยนี่
อืม
ใหม่ใหม่ๆเลย สร้างบ่ลุกมาส่องเห็นเนาะ
เต็มเลย มันจะมาดึกๆพุ่นแหละตีสองตีสามพุ่นแหละ
นี่
พอเมื่อคืนก็ลุก
ห้อย ห้อยตีน
ล่าสุดก็ประมาณตีหนึ่ง
ห้อยตีนเขาเนี่ยจะเป็นกีบน้อย
อืมหยิบน้อยๆ
ๆกีบแหลมๆน้อยๆ มันจะมีรอยเท้าหมาเท้าวัว เท้าหมูป่า
ห้อยเก่ากับนี่ จะเป็นนี่ห้อยหลายเป็น
อืม อืมห้อยแหลมๆ
ฝูงนี้ประมาณสัก ห้าหกตัวนี่แหละเพราะว่าตอนนั้นที่เห็นหากินอยู่ฝั่งทางนู้นอยู่ไร่มันข้างๆเนาะที่เขาหว่านข้าวนั่นแหละ ก็จะเป็น ตัวใหญ่สองตัวตัวนั้นก็เป็นโรคหมดเลยฝูงเดียวกันนี่แหละ
อืม
ห้อยลูกน้อยๆ
<laughs> พาลูกมาหาดุดกินมันเดีย ไป เดี๋ยวรจนากับพี่นายก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้รจนากับพี่นายก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ช่องของรจนาแล้วก็พี่นายนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยนะคะ วันนี้รจนากับพี่นายต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนฝนจะรินเลย
ฝนรินแล้ว
ฝนรินไปปล่อยแล้วปะ
อืม